คุณเคยรู้สึกว่าสมาร์ทโฟนของคุณใกล้จะเข้าใจคุณได้มากกว่านี้อีกหรือไม่ นี่คือคำถามที่ iOS 26 ของ Apple กำลังจะตอบให้คุณอย่างชัดเจน ด้วยการเปลี่ยนโฉม iPhone ไปตลอดการผ่านการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่ดูดีที่สุดในโลก และสมองกล AI ที่ฉลาดล้ำจนน่าทึ่งแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คุณรู้หรือไม่ว่าการอัปเดตนี้อาจทำให้คุณต้องทบทวนวิธีการใช้สมาร์ทโฟนของตัวเองใหม่ทั้งหมด ลองมาเจาะลึกไปด้วยกัน Liquid Glass ดีไซน์ที่เปลี่ยนประสบการณ์การมองเห็น ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าหน้าจอ iPhone นั้นธรรมดาจนน่าเบื่ออย่าคิดผิดอีกต่อไป เพราะ Liquid Glass คือการปฏิวัติทั้งรูปลักษณ์และความรู้สึก ในการใช้งานลองจินตนาการถึงกระจกฝ้าขัดเงาที่ลอยอยู่เหนือวอลเปเปอร์ของคุณ พร้อมเบลอและดึงสีสันของพื้นหลังเข้ามาอย่างนุ่มนวลทุกการปัด หรือแตะจะให้ความรู้สึกเหมือนสัมผัสกับของเหลวที่ไหลลื่น ซึ่งจะแสดงศักยภาพเต็มที่บนจอ โปรโมชั่น 120 เฮิรตซ์ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความเรียบง่าย แต่ล้ำสมัยนี้คือคำตอบ Siri Pro ผู้ช่วยที่ไม่ใช่แค่รอคำสั่ง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เห็นด้วยกันนั่นคือ Siri Pro ที่ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยธรรมดาแต่เป็นคู่คิดที่เรียนรู้พฤติกรรมคุณจนคาดเดาความต้องการได้แม่นยำ เช่นสรุปอีเมลให้ฟังขณะคุณเดินทางหรือจัดเรียงแอปบนหน้าจอให้เหมาะกับสถานการณ์ที่คุณกำลังจะเจอแต่คุณคิดว่า AI ที่รู้ใจเกินไปจะทำให้เราเสียการควบคุมหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่น่าพิจารณา Dynamic Home Screen หน้าจอที่มีชีวิต ลองนึกถึงหน้าจอโฮมที่ปรับแต่งตัวเองได้ โดยอัตโนมัติแอปสำคัญจะขยายใหญ่ขึ้น เมื่อคุณเข้าสู่โหมดทำงานในขณะที่แอปบันเทิงจะลดขนาดลงนี่คือการใช้ AI เพื่อช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่คำถามคือ คุณจะไว้ใจระบบให้จัดการหน้าจอแทนคุณจริง ๆ หรือไม่ AR ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน iOS 26 ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสวยงาม แต่ยังนำเทคโนโลยี AR มาใช้ ในชีวิตประจำวันอย่างลงตัวเช่น ใช้กล้อง iPhone ดูข้อมูลอาคาร หรือดูรีวิวอาหารแบบ 3D บนเมนูนี่คือการเปลี่ยนโลกของ AR จากเกมสู่การใช้งานจริง แต่คุณคิดว่าการพึ่งพา AR มากเกินไปจะทำให้เราขาดทักษะการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมหรือไม่ แบตเตอรี่อัจฉริยะและฟีเจอร์ใส่ใจ Adaptive Power Mode บน iPhone 15 Pro ขึ้นไปใช้ AI ปรับการใช้พลังงานให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของคุณพร้อมหน้าตั้งค่าแบตเตอรี่ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกนอกจากนี้ยังมีGenmoji ที่ให้สร้างอีโมจิเอง เตือนทำความสะอาดเลนส์กล้อง ระบบแปลภาษาสดใน iMessage ที่น่าประทับใจ แบบนี้ต้องอัปเดตไหม สำหรับผู้ใช้ iPhone รุ่นใหม่ 15 Pro 16 Series คำตอบคือ ควรอัปเดตทันที เพราะนี่คือการปลดล็อกศักยภาพของฮาร์ดแวร์ที่คุณมีอยู่แต่สำหรับผู้ใช้รุ่นเก่าการรออัปเดตย่อยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อาจปลอดภัยกว่าอย่างไรก็ตามคุณคิดว่าการอัปเดตทันทีคือการเสี่ยงที่คุ้มค่าหรือไม่ หรือคุณจะเลือกรอเวอร์ชั่นที่เสถียรกว่า แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย